สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือลูกปัดทวาราวดีสีแก้วฟ้า ประดับด้วยลูกปัดทวาแท้แปดเม็ดตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักรวม สิบสามจุดหก กรัมราคา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นสร้อยข้อมืองานโบราณนะครับเป็นลูกปัดทวาแท้ทุกเม็ดนะครับให้มานะครับสวยทุกเม็ดนะครับคัดพิเศษนะครับสังเกตนะครับหน้าลูกปัดนะครับสวยงามดีมากนะครับเนื้อเนียนเนื้อสวยนะครับ ตำหนิแทบจะไม่มีนะครับสวยงามมากนะครับคัดพิเศษดีมากนะครับ สีนะครับเป็นสีแก้วฟ้านะครับสีนี้ยอดฮิตนะครับสีสันนะครับสม่ำเสมอกันดีหมดทุกเม็ดนะครับ หน้าสวยมากนะครับเมื่อเทียบกับอายุชิ้นงานนะครับลูกปัดทวานะครับ อายุชิ้นงานนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพัน ปีนะครับตามยุคสมัยชื่อเขานะครับทวาราวดีนะครับ ส่วนงานทองคำนะครับเป็นงานทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำนะครับอยู่ในเกรดดีนะครับคือเปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับเกินเจ็ดสิบห้านะครับ แต่ว่าไม่เกินแปดสิบห้านะครับอยู่ในช่วงประมาณเจ็ดสิบปลายๆนะครับถึงแปดสิบต้นๆนะครับ น้ำหนักชิ้นงานค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสามจุดหก กรัมนะครับทองคำถือว่าเยอะนะครับแล้วเป็นทองคำเกรดดีนะครับ สวยงามหมดนะครับทุกข้อต่อนะครับเชื่อมต่อกันดีหมดนะครับ ความยาวทั้งเส้นนะครับ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับหน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับให้ดูรอบๆชิ้นงานนะครับ เชฟหน้าลูกปัดนะครับสวยงามดีหมดทุกเม็ดนะครับ สวยด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ลูกปัดนะครับถ้าได้สภาพนี้นะครับถือว่างานสวยมากนะครับเมื่อเทียบกับอายุชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวไว้เทียบขนาดนะครับกับเหรียญสิบนะครับขนาดเม็ดประมาณนี้นะครับ เป็นลูกปัดคัดพิเศษนะครับสวยงามทุกเม็ดนะครับด้านหลังนะครับนำมาผ่าครึ่งนะครับทำเป็นงานจิวเวลรี่นะครับ ด้านหลังสวยงามดีหมดนะครับไม่แตกนะครับไม่เสียหายนะครับ อยู่ในสภาพดีมากนะครับ ลูกปัดงานทวารนะครับต้องมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอายุชิ้นงานเยอะนะครับแต่ชิ้นนี้นะครับยอมรับว่าสวยทุกเม็ดนะครับคัดพิเศษดีหมดนะครับตะขอนะครับเป็นตะขอเกี่ยวธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่านะครับความหนาของตะขอเพิ่มเป็นพิเศษนะครับ ไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอนครับใช้งานง่ายนะครับแค่บิดนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วยยืนยันว่าเป็นงานลูกปัดทวาแท้นะครับ งานตัวเรือนทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมเงื่อนไขนะครับ การซื้อขายรับแลกเป็นคืนนะครับ พี่ๆใช้งานหมดแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำเล็กน้อยวันนี้นะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับ สามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนที่พี่ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ตรงนั้นล่วงหน้านะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ งานลูกปัดทวางานโบราณแท้นะครับ ตัวเรือนทองคำคุณภาพดีนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับ งานลูกปัดทวานะครับ งานโบราณแท้นะครับ นับวันจะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ